อ่ะสรุปจะให้ไปไม่ไป
ไม่ให้ไป
แต่เขาจะไปนี่มันตอบแล้วมายังที่รัก <laughs> เอา เนี่ยคนที่เขาจะไปเที่ยวบอกแล้วอะมาหรือยังที่รักงั้นเองไปกับเขาไปละไปกันสองคนไปกันสองคน
ไม่ไป มันต้องเป็นกูอยู่แล้วปะ
อุ้ย สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับพี่ก็จะไปเที่ยวนะครับก็คือพี่จะมาขอกวางไปเที่ยวนะครับก็คือตอนนี้ได้เวลาละเย็นแล้วทุกคนพี่จะขอกวางไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นนะครับพี่ก็อยากจะรู้ว่าคือแบบกวางจะให้พี่ไปหรือเปล่ากวางจะว่าพี่หรือเปล่าก็คือพี่จะบอกเลยว่าจะขอไปเที่ยวกับคนอื่นนะครับทุกคนไอ้เชี่ยแล้วทำไมกูไม่ยืนดีๆวะโอเคก็วันนี้นะครับเราจะมาดูกวางกันว่ากวางจะให้พี่ไปหรือเปล่าหรือกวางจะขอไปด้วยไหมหรือกวางจะแบบโมโหแบบหัวร้อนเลยป่ะถ้าอยากรู้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็เอากล้องวางไว้ตรงนี้แหละนะครับเราเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยละแล้วก็เดี๋ยวรอกวางมาแล้วกันนะครับทุกคน กวาง
อะไร
ขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
อะไร
ได้ไหม
ทำไมมาแบก
เออก็ขอคุยอะไรด้วยหน่อย
หิวข้าวแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเขาไปเที่ยวแป๊บนึง
ไปเที่ยวไหน
เนี่ยเขาแต่งตัวเตรียมจะไปเที่ยวเนี่ยเองไปเขาจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
ข้างนอกได้ไหม
เขาไปด้วย
ไม่ต้องไป
ปกติเองจะเขาไปด้วย
ไม่อันนี้เขาจะไปเที่ยวคนเดียวเขานัดเพื่อนไว้
เพื่อนไหน
ก็เพื่อนเขาไงเองไม่ต้องรู้หรอกเองก็อยู่บ้านเฉยๆ
ใคร ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ไม่ให้ไป
สองคนไปกันสองคนเอง
ไม่
เอาจริงๆ
ไม่เอา
ไปแค่สองคนเองจะ
ไม่
ห่วงอะไรเนี่ย
ไปก็ทำไมกัน
ไม่ต้องไปเองก็อยู่บ้านเลย
ไม่เอา
เอาแล้วเองจะไปทำไมเขาอยากรู้
แล้วมึงจะไปทำไมกูก็อยากรู้
เอาก็กูไปเที่ยว
กูก็จะไปด้วย
มึงก็ไปที่อื่นสิ
ไม่เอาจะไปด้วยทำไม
ไม่ ก็ไปเที่ยวใครเที่ยวมันดี อย่า
ไม่เอาปกติจะเขาไปด้วยกัน
ไม่แต่รอบนี้ไม่ให้ไปจริงขอรอบนี้ขอ
ไม่ให้ไม่ต้องขอไม่ต้องขอไม่ให้
รอบนี้ขอ โอ้ยเขาอยากไปเที่ยวเขานัดผู้หญิงไว้ เอาจริงๆแล้วจะให้เขาทำยังไงอ่ะ
ก็ยกเลิกไปสิ
เนี่ยก็เขา
เดี๋ยวคุยเองโทรไปเดี๋ยวคุยเอง
ไม่ก็เขาคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไป
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
เนี่ยมันทักมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเฮ้ย เนี่ยมันทักมาแล้วเนี่ยมาบอกจะมากี่โมงเขาก็บอกสัก 2 ทุ่ม
มึงก็บอกเมียไม่ไปจบ
เขาก็บอก2 ทุ่ม
มึ
ไม่ต้องบอก
งอย่าคบมา3 ปีเพื่อคนไหน
ก็เพื่อคนนี้แหละ
ชื่ออะไร มา3 ปีไม่เคยโผล่หัวมา
ไม่เดี๋ยวพอเขา
ทำไมตอนนี้โผล่หัวมาฮะ
ไม่ก็
มึงมีเน็ตเหรอ
ถ้าเองไม่ไปเองไม่ให้ไปยังไงถ้าเองหลับยังไงเขาก็แอบไปอยู่แล้วเปล่า
กูไม่หลับ
<laughs> แล้วแต่ไม่หลับกูก็หนีไปเลยแบบ วิ่งออกไปเพื่อแกล้งไปฉี่แล้วออกไปเลยเออที่รักเขาไม่เอาเองเขาอยากไป
กูจะกลับไป กูไม่ให้ไป ทำไม
แค่อยากไปอ่ะ
จ๋า
นะกวาง
ไม่ให้ไปบอกไม่ให้ไปไม่ให้ไปนะมันฟังมั้งไหมเนี่ย
ก็ฟังอยู่แต่จะไปอ่ะ
แล้วมึงจะขอกูทำไม
ทำไม ก็งั้นก็ไม่ต้องของั้น2 ทุ่มก็ไปเลยเดี๋ยวโทรบอกก่อนเลย
ก็ไม่ให้ไป มึงโทรไปเดี๋ยวกูจะคุยเองมา
จริงป่ะ ไม่
กราฟ
เขาคุยแล้ว
3 ปีไม่เคยโผล่หัวมา
ไม่เป็นไรอันนี้มาแป๊บเดียว
มึงอย่ากากูไม่เล่นนะ
โอ้ยจะเป็นอะไรของเองเนี้ยแป๊บเดียวจริงๆที่รัก
แป๊บเดียวคือ
ก็ไปเที่ยวแป๊บเดียว
ก็ไปด้วย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกวางกวางอยู่นี่แหละ
ไม่เอาจะไป
ไม่เขาจะไปแล้ว
กา
โอ้ยเจ็บงั้นเดี๋ยวเขาออกไปก่อนเลยแล้ว2 ทุ่มค่อยไปเจอกับมันเอา
ไม่เอา
งั้นนี่ก็อยู่นี่แหละแป๊บเดียว
ไม่เอา
เฮ้ยอย่าดึงเสื้อ
ขาดแล้วบอกเลยถ้ามึง
เดี๋ยวไม่รอไม่มีเสื้อไปเที่ยวปล่อยที่รักเอออย่างง่ายๆอย่างนี้สิอ่ะสรุปจะให้ไปไม่ไป
ไม่ให้ไป
แต่เขาจะไปนี่มันตอบแล้วมายังที่รัก <laughs> เอา เนี่ยคนที่เขาจะไปเที่ยวบอกแล้วอะมาหรือยังที่รัก
ที่รักมาก
<laughs> จริงๆเนี่ยมาหรือยังที่รัก <laughs> เขาก็ไปเที่ยวนะ
ไม่
ไปละ ให้ไปไหมสรุป
กูมาหาแล้วมึงก็จะไป
เออ
เพื่อ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับโมโหอะไรนะได้ไหมว่าขอไปเที่ยวนะที่รัก
ไม่
ก็
บอกว่าไม่
พูดไปคำเดียวเหรอไม่อะ
ก็คงจะหลบได้ไหมมึงอย่าหลบนะ สักทีที่ปากเลยนะ
<laughs> นะ แป๊บเดียว นะครับ
มึงพูดฟังนะกูบอกไม่ให้ไปไม่ให้ไปเนี่ย
กูจะไป <laughs> ขอไปหน่อยนะ
ไม่ให้ไป
ขอไปแป๊บเดียว
3 ปีมามันไม่เคยโผล่หัวมา
งั้นก็ขอไปสรุปให้ไปไหมแป๊บเดียว
ไม่ไปแป๊บเดียวไปทำไมกูจะไปด้วย
ก็ไปแป๊บเดียวไง
ก็ไปด้วย กูไปด้วย
ไม่
ไปด้วย
ไม่เอานะที่รักนะครับ
ไม่
เอ็งอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาซื้อให้เลย
ไม่
นะแป๊บเดียว
ไม่ ไม่
2 ชั่วโมง
ไม่
ไปเที่ยวผับไปกินเหล้าเล็กเดียว แป๊บเดียว
ไม่แปลประกาศ
นะ
ไม่เอาบอกไม่ให้ไปไม่ไปมึงไปกูไม่คุยกับมึงจริงๆด้วย
ไปละไป ทำไมอ่ะ แป๊บเดียวครับ
ถ้าไปกูไม่คุยกับมึงจริงๆด้วย
เออดีแล้วไม่ต้องคุยแล้ว <laughs> ไม่ให้ไปจริงอ่ะ ไม่ให้ไปจริงเหรอที่รัก
ถ้าไปก็เลิกอะจบ
งั้นกูไม่ไปละไอ้สัสไม่ไปก็ได้งั้นเองไปกับเขาไปละไปกันสองคนไปกันสองคน
แค่นั้นละ ไม่ไป มันต้องเป็นกูกับมึงอยู่แล้วปะ
โอ้ย มึงจะตบทำไมนี่อีสัตว์กูเจ็บ
มันก็ต้องมีแค่มึงกับกูอยู่แล้วปะวะ
เออก็ใช่ไงไปเที่ยวกันเขาแค่ทำคลิปแกล้ง
แกล้งอะไรกักไม่เอาไม่แกล้งอะไรอ่ะ
โอ้ยขอไม่ใช่แกล้งแค่ขอไปเที่ยวอยากรู้ว่าเองจะให้ไหม
ไม่ให้ คือคำตอบ
ก็ <laughs> แล้วจะ
กูตอบมึงทุกรอบไม่ให้
กันไปกันสองคน
ไม่ว่าจะเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงไม่ให้ไป
ไปกันสองคนไปกันสองคน
ถ้าไปก็ต้องมีเขาไปด้วย
เออก็ไปกันสองคนคนอื่นใครว่ากัน <laughs> นะเอาไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปไปเที่ยวกัน
ไปไหนก็ไปวะกูจะไม่ไปกับมึงแล้วไปไหนก็ไปไม่คุยกับมึงแล้ว
โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย
นี่อะไรหนาไม่รู้
ทุกคนแม่งโกรธจริงว่ะพี่ต้องทำยังไงวะเนี่ยต้องใส่ต้องตามไปง้อก่อนละกันนะครับโอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กับกวางด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเย้